เฮ้ย บ้าไปแล้วเหรอ นี่ไอ้เด็กบ้าทำมันลงไปรู้ตัวบ้างไหม
โกเฮมี
อะอะอะไรนะ
ลูกสาวของจามยองฮยอก
อ๋อ เออ นี่เจ็ดหรือแปดปีแล้วนะ มันนานมากแล้ว ฉันแทบจำเธอไม่ได้ น้องสาวของเธอชื่อ เฮซองใช่ไหม
เฮซองไม่รู้เรื่องที่คุณทำ
<laughs> ฉันทำอะไรอะ
จำไม่ได้เหรอ?